ได้เวลาไปบิ๊กซีพัทยากลางตุนเสบียงแล้วจ้าทุกคนจ้า ยาวไปยาวไปวันนี้
Just keep changing and changing.
Yeah โตไปห้องน้ำ เราก็ใช้เวลาว่างช่วงรอให้เป็นประโยชน์ โดยมานั่งเก้าอี้นวด ยืดเส้นยืดสายพักผ่อนกันนะจ๊ะทุกคน พักผ่อนพักผ่อน ยืดเส้นยืดสายแป๊บนึง
Have a moment.
Moment moment
That's what you have. One moment.
Moment moment
Tick tock, tick tock, tick tock. Yeah. One. Chakuku. Finito. Finish. Shut off.
มีคนมายืนเร่งแล้ว
Turn off now.
มาคุมเซิงเหรอ
Yo. Chakupuli.
มีคนมาคุมเซิงคุมเซิงแล้ว
Kututu. Kutuku. Da.
พาคุณชายไปดูกางเกงก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ This have the belt here also.
Oh, belt. Okay.
สเต็ป
Yeah.
Let's see how big it is. Momento.
<laughs> เดี๋ยวเขาจะดูกางเกงด้วยค่ะแป๊บหนึ่ง It's okay.
Yeah, that'd be okay.
This one.
What you want? Is that same size?
Uh, you want that color? Same size ไหมพี่
same size ครับ
Yes, same size.
แล้วก็มี ลายก็มีนะ
How much are they? Oh my God.
<laughs> อ่ะสี่เอ้ยโทษค่ะอันเท่าไหร่
Uh, how much are they? How much are they?
อันนี้สองร้อย
two hundred.
So I get two.
This one, this color ดีไหม
And now we need shorts, and I need to try them on.
โอเค เดี๋ยว เขาจะดูกางเกง
ไซส์อะไรนะครับ
เนี่ยที่ซื้อไป
We don't know.
สามสิบหก
แกผอมลงหรือ เปล่า
ผอมลง
These are way too, these are too big, too big.
สาม
เย่เย่สามสิบสี่ก็พอมั้ง
เออ แกผอมลง แกจะลองได้ไหมพี่
ลองได้ครับ
It's gotta be thirty-six or thirty-four.
Yeah,
thirty-four I think thirty-four okay but
thirty-four.
I think so, but I'm gonna try 'em on.
you look
Yeah.
Can you hold this for a minute?
โอเค มา
forty, forty, forty-five?
Yeah.
Okay, yeah, I think it's gonna be okay. But I wanna change now everything. I'm gonna wear 'em.
อันนี้ตัดออกเลยครับ
เดี๋ยวเขาเอาเปลี่ยนอันนี้เลย อ่ะ ใส่อันนี้ไป
Mementos and mementos.
สามตัว แล้วก็เข็มขัดสอง
And,
เอาเอ่อ I need your phone
สีนี้ชอบไหม
and Tamboon Man discounts. That's okay.
อ่าเอาสีสีนั้นเนี่ย สีนั้นด้วย สีนั้นหนึ่ง แล้วก็สีที่ใส่นี้หนึ่ง
สีน้ำตาล
อ่า มีสีกากิมีสีเขียวขี้ม้าอะไรมีไหมน่ะ เอานั้นตัวนั้นหนึ่ง ตัวนี้หนึ่ง
Hello, hello, hello.
แล้วก็สี สีเขียว สีเขียวดีกว่า แล้วก็เอาสีข้างบนอ่ะ อ่า
สีนี้ไม่เอานะ
ไม่เอา มันขาวไป อ่ะ เข็มขัดด้วย ใส่ไปแล้วอันนึง เดี๋ยวเอาอันนั้นใส่อันให้เขาเปลี่ยนก่อนแล้วก็เอาอันเก่าใส่ถุง ลดได้ไหมอ่ะ
ตัวนี้เดี๋ยว
ซื้อต้องสองอย่างสามสี่ห้าตัว
ลดได้นิดหน่อยนะครับลดได้นิด
โอเคได้ไม่เป็นไร นิดหน่อยก็ยังดี
หน่อยหนึ่งพันแปดร้อยถ้วนนะครับ
โอเคได้
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด
โอเค ขอบคุณครับ สแกนนะคะ
Does that look all right there?
Yeah, yeah, it's good.
It's forty, forty, forty-five?
<laughs>
Yeah.
Things.
แกดูแลความสะอาดทะเลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แกทำมายี่สิบกว่าปีแล้ว
พัทยาหรือจอมเทียน
จอมเทียน
จอมเทียน
จอมเทียนพัทยาเนี่ยแหละค่ะเราก็ดู
ตัวสุดเลย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้แกอยู่จอมเทียนหรือเปล่าครับ
อยู่จอมเทียนค่ะ อยู่จอมเทียนมายี่สิบกว่าปีแล้ว
จอมเทียนเสร็จยังเดี๋ยวนี้
อ่าถนนที่เขาซ่อมแซมเสร็จแล้ว
สวนกันได้ยัง
ไปแค่เลนเดียวไม่ให้สวนกลับ ให้ขึ้นให้เข้าไปได้อย่างเดียว ขาออกไม่ได้
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
คือกฎนี้เลยใช่ไหมต่อไปตั้งแต่ทำถนนนี่ไม่ได้ไปเลยจอมเทียน
ใช่ ทำเสร็จแล้ว
เมื่อก่อนก็ไปนั่งไง
เสร็จแล้วถนนน่ะ
Okay, let me make sure.
<laughs> เยอะสัมภาระเต็มกระเป๋าหมด
พวกกระดุมตัวเนี้ยถ้าเกิดมันหลุดเอาไม้ตอกได้นะ
โอเคได้
Now I'm ready to rock and roll.
โอเค It's okay.
Hey, don't touch me.
โอเค Hold that darling.
Arigato.
Thank you ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอ
Number one.
Ah.
เค thank you ขอบคุณค่ะ ว้าว so
So I look much better with things that fit, yeah?
handsome. Yeah yeah yeah. อ้าว handsome man. <laughs>
So we gotta go, uh, which side first?
Go Big C first.
Where?
Big C.
Big C first? Yeah, we gotta put this in something. This is heavy.
มา let give me. โอเค
Can't wait till I start taking those pills and all of a sudden I'm like,
Make the power.
Nisa, I wanna see if they got small.
อ่ะ Small size ใช่ ไหม
You have small size like this?
อ่า this one small size.
They're forty, forty, forty-five?
<laughs> ผืนเท่าไหร่ครับพี่
Okay.
สิบบาทเองค่ะ ten บาท
ten บาท How many you want?
Yeah, well, three or four.
เอาสีอะไรดีสี
อ่ะเอาสีฟ้า
But I don't want 'em.
เอาฟ้าหมดเลยไหม
เออเอาเอาสีฟ้าหมดเลยก็ได้พี่สามผืน
เอาสิบสามผืนนะอ๋อสามสิบบาท
ใช่ thirty บาท
How many is that? Three?
ที่ your number.
มีเหรียญเลย
<laughs>
<laughs> ก็จะสี่เลยจะได้ไม่ต้องเทิน
Just a minute here.
มีไหม
How much?
thirty
thirty?
Yeah.
It's not forty, forty, forty-five.
<laughs> เอาอีกผืนไหมมา
อันนั้นอีกผืนหนึ่ง ใช่
Let's get one more.
มา
โอเคอ๋อจะไม่ต้องทอนโอเค
yes
Now we're okay?
yes
อย่า
Yahoo.
<laughs> สวัสดี ค่ะ มาซื้อของ
How are you? Are you a forty, forty, forty-five? Get a life out in there?
<laughs>
Choke choke cup.
สวัสดีค่ะ
Cup.
บอดี้จริงเหรอ
No speak Thai, nit noi lao sap sap. Oh yeah, oh yeah. Glasses work fine.
แวะมาทักทาย
Kapung mak mak krap.
เจ๊ใส่เบอร์อะไรคะ
ไม่แกวันนั้นพี่มาซื้อสองอันไง
จำไม่ได้
เบอร์สี่ร้อยซื้อสองอันซื้อไปแล้ว
อ๋อซื้อไปแล้ว
ใช่ นี่ เขาแวะมาทักทายเฉย
Yeah, I already buy.
โอเค เอาอีกไหมล่ะ
I'm okay now. Don't you see them?
หักหรือยัง
How are you?
พังหรือยังสบายดี
I'm so happy. Give me, hey, it's mine. Let go of that thing.
I know you
See this number?
ฮะ โอเค
Rum, ba, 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 ba.
เขาเปลี่ยนใหม่
What you got?
แบ๊แปดเก้าโอเค finish ไป let's go
Can we go? Oh, wait a minute. I'm a little bit tired.
<laughs>
Avocado and uh, that other things that are black and uh,
มัน
white inside.
เอ่อมังคุด โอเค come here มะนาว
You got the bags?
Avocado up there.
You got the bags?
Yes. I want this one. I have onion.
Okay.
บิ๊กซีจัดสถานที่ใหม่
My shorts just said they love me. You didn't get any underwear. And you already got them now, huh?
Yes, I buy already.
Instead of these organic ones. Got carrots. I hope the tomatoes are still good.
Yeah.
I don't know about the lettuce.
อ่ะฮะชะอมชะอม
What are they selling up here?
โหระ พา กับชะอมอ่ากระเจี๊ยบ
Is this sweet potato?
อ่ะฮะเก่งนะโอเค let's go.
Okay.
Good. Okay. Okay, waiting me here.
Yeah.
Okay.
Well, I'll be ready for a nap today.
อือฮึ <laughs>
It's a forty, forty, forty-five.
You like this?
Yeah.
Yeah, you know what I do? I mix
You like to?
มาทีไรซื้อตลอด
pumpkin seeds, pumpkin seeds, raisins,
เป็นไออินทผลัม
walnuts, and I eat every day.
แกกินทุกวัน
Healthy.
That's right. That's right.
นั่นแหละแกกินทุกวัน เช้า วันเย็นก่อนนอน
And, and, and dates.
ตื่นมาตอนไหนก็กิน
แพงด้วยนะไม่ใช่อะไร สองสามร้อย
ถุง หนึ่งสอง
And the, the dates I eat too.
ถุง หนึ่งถ้าถ้าเป็นไอ้พวกลูกเกดอะจะร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอะสองร้อยอัพ
Yeah, eighty-seven, I'll get up there.
Yeah, yeah. Has come, no, no problem.
Yeah. As long as I keep dancing and I see my brother, everything's okay. Well, it's a forty, forty, forty-five. You gotta dance.
อาเบมาโมเมนต์โอเค โอเค อ่า ยิงอันนี้พี่ก่อน น้ำค่ะ อันนี้สาม โอเค อันนี้หนึ่งนะโอเค โอเค แล้วมะพร้าว
And
มะพร้าวเก้าลูกลูก <laughs> ว้าว อันนี้ลดเยอะมากเลย หกร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวไปโฮมโปรต่อนะคะทุกคน จะไปซื้อไอยาทาสนิมแล้วก็ยาทากันสนิม โทษนะคะ ฝากของหน่อยค่ะจะเข้าไปข้างในแล้วมีคัน มีสองคัน ใช่
And remember, it's a forty, forty, forty-five, get right now to now.
<laughs> โอเค
ยาทาของตัวนี้สนิมบริเวณ
อ่า พวกทาพวกไอ้ที่มันเป็นสนิมอะทาเหมือนเช็ดออกอะ
อ๋อ คือก๊อกน้ำหรืออะไรคะ
อันนี้ใช้ได้ใช่ไหม
อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ทาค่ะแต่
อันนี้มันเป็นทำความสะอาดปะ
ไม่ค่ะ คือตัวนี้แค่แค่เคลือบเงา แต่อันนี้
และตัวนี้อะ
ตัวนี้คือเช็ดทำความสะอาดพวกกาวพวกอะไรบริเวณนี้ดี แต่สนิมไม่ออกแต่ถ้าจะเป็นสนิมคือตัวนี้
อ๋อ เอาตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้สนิมจะออก
ใช่ ใช่ถึงออกเลยค่ะคราบสนิมตะกัน
อ๋อ ไม่พี่จะเอาไปเช็ดที่ว่ามันเป็นภาชนะที่มันเป็นติดสนิมมันเช็ดออกไหม
ภาชนะอะไรคะคุณผิว
พวกพวกไอ้เป็นสแตนเลสอะ
อ่า
ได้ใช่ไหม
สแตนเลสออกเลยค่ะโครเมียมก็ออกนะ
อันนี้โครเมียมสแตนเลสออกใช่ไหม
ได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้พลาสติกก็ได้ เป็นพวกฉากกั้นที่ว่าก่อกระจกก็ได้
อ่าฮะ
นะคะ ออกหมดอะ
อันนู้นคราบกาวใช่ไหม
อันนี้คราบกาวค่ะ คือไม่ไม่ไม่
เอาเอาเอามาให้พี่อันหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปเช็ดกาว
อันนี้ค่ะ กาวใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
Arigato.
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Now, where's the, uh, the no slip in the shower?
เดี๋ยวไอ้ที่กันลื่นอยู่ทางฝั่งนู้นปะ
Ask her. She knows.
I know I know yes
You know, she knows more.
<laughs>
ค่ะ
มันจะมีตัวจุ๊บให้ค่ะตัวนี้
แล้วตัวนู้นน่ะ
ตัวนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ จะมีตัวจุ๊บให้เหมือนกัน
แต่มันมันต่างกันยังไง ต่างที่เอ่อแบรนด์หรือว่าต่างที่
เป็นต่างกันที่แค่ดีไซน์ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวหนากว่า แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็น
บาง
ตัวซิลิโคนตัวบางกว่า
What you want? You want this one or the this one?
Whatever one works good, okay?
อ่าฮะ One or two?
Two.
Two. โอเค เอาสองอัน
มีเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวเอาใส่ในรถพี่เลย ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to me.
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Arigato.
อ่ะสวัสดีค่ะลูกอ่ะตอนนี้พี่มีคะแนนเท่าไหร่สามร้อยกว่า
มีคะแนนสิทธิประโยชน์ของคุณผู้หญิงสามร้อยลดได้สามสิบบาท
อ่าสามร้อยได้สามสิบ
คุณผู้หญิงใช้เลยไหม
Your phone จ้า โอเคจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
One cup.
มา Put in the
What? And what?
นี่ไง Yeah, you take small one.
Arigato.
อันนี้สองพัน ตอนนี้มาพักเบรกดื่มกาแฟก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปซื้อของที่โลตัสต่อนะคะ เดี๋ยวสาวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง NayNew Family และเราสองคนด้วยนะคะ ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่อง NayNew Family ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า